สวัสดีทุกคนนะคะ แม่ก็วันนี้อ่ะยังไม่ได้ทำคลิปเนาะเพราะว่าตื่นมาแม่ก็คือพาทุกคนไปวัด เลยไม่ได้แม้แต่คลิปเดียว ก็คลิปนี้ เราก็สรุปจากไลฟ์สด ส่วนหนึ่ง ที่เกี่ยวกับช่องธนดลได้รับการ ยุติให้ไม่ให้ไลฟ์สด check sound อันนี้ก็ เป็นเรื่องปกติ แม่หญิงไม่จำเป็นต้องอธิบาย เพราะว่า FC ทุกคนมีคำตอบอยู่แล้ว พวกคุณรู้ว่า ผลประโยชน์ถ้า ธนดลไม่ได้ไลฟ์สดผลประโยชน์ไปจุดไหน นั่นคือคำตอบ แฟร์ๆเนาะ โอเค นะคะ ส่วนประเด็นน้อง ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยหรือลูกหญิงเนี่ยนะ เขาก็ติดหนึ่งอันดับนำมาตลอดล่ะ วันนี้ก็ยังนำเมื่อวานก็ยังนำแล้วก็ ต้องชื่นชม FC น้อง ที่บ่ทิมบ่ปาเพิ่นอันนี้ก็สุดยอดแม่หญิงก็โอ้ยยกมือสาธุนำนะคะ แล้วก็ ส่วนมาลัยก็ คืนนี้น่าจะทะลุล้านนะแม่ว่า หรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้รอหวยออก เขาอาจจะรอปิดยอดพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ เพราะยังไงพรุ่งนี้ FC น้องก็ต้องถูกหวยแน่นอนจะถูกเท่าไหร่เท่านั้นเอง เชื่อว่าพรุ่งนี้น่า จะได้ปิดยอด ล้าน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ ให้ดูเป็นธรรมชาติลูกอย่า ไปรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจเราเป็นแค่ FC ถามว่าคุณธนดลเป็นใครก็เป็นคนในหมู่บ้านของผู้นำหมู่บ้าน เราก็คือคนนอกหมู่บ้าน เพราะนั้นเราอย่าไปแสดงกล้ามดากอะไรกันมากมาย อย่าวิพากษ์วิจารณ์เยอะ อย่าวิตกกังวลจงเกินไป อย่างน้อยคุณธนดล แม่เชื่อว่า FC รวยอยู่ในเป็น FC คุณธนดลก็ไม่น้อย เพราะนั้นรายได้ส่วนนี้แม่เชื่อว่า FC เหล่านั้นต้องช่วยกัน support ถ้าหากคลิปนั้นคุณธนดลต้องขาดรายได้ไป แม่เชื่อว่า FC เขาจะช่วยกัน support ยอดนี้แน่ๆ เพราะว่า FC คุณธนดลเนี่ย เขาโชคดีตรงที่เขามี FC รวยอยู่ในช่องเขา แต่แม่เหมือนช่องแม่หญิงอ่ะแม่หญิงก็ ลูกๆของแม่ก็ หากิน หากิน หากินเศร้าเขาว่าอะไรก็เพราะได้อยู่ได้กินพวกเราไม่ใช่กลุ่มคนรวย เพราะนั้นการที่จะระดมมาลัยมันจึง เกิดขึ้นยากมาก แม่เลยไม่ได้ระดมมาลัยเพราะระดมก็ไม่มีใครโอนหรอก <laughs> แม่รู้ตรงนี้ เพราะว่าพวกเราก็ถ้าให้พวกเราไปช่วยกดไลค์ subscribe ได้อยู่แต่ถ้าให้ระดมอะไรเป็นแสนเป็นหมื่นยาก เอาง่ายๆเหมือนจะให้แม่หญิงเนี่ยเหมือนแม่หญิงอยากจะซื้อไม้สักตัว10,000 กว่าบาทเนี่ยมีใครให้ไหมไม่มี น้อยลูก แล้วก็ น้อยที่จะให้น่ะแล้วก็หรือไม่มีเลยก็ได้มีทางเดียวแม่หญิงก็ต้องถูกหวยเท่านั้นจึงจะมีปัญญาซื้อใหม่ แม้กระทั่งว่าอยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์แม่หญิงก็ต้องรอให้ถูกหวยเท่านั้นเหมือนกัน เพราะรายได้จาก YouTube ทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับช่องแม่ ถูกไหมคะ เราก็ต้อง อย่าไปเสียใจอย่าไปเดือดร้อนแทนเขา ถึงยังไงเขาก็ไม่ลำบากหรอกช่องธนดล แค่ไลฟ์เอามาไลฟ์ให้น้องนั่นก็ยอดดูถล่มทลายแล้ว หรือเขาอาจจะทำคลิปทำอะไรเขาไม่ถ่ายสดนางก็อาจจะถ่ายคลิป เอาคลิปไปลงแต่ยังไงก็ได้ถ่ายอยู่แล้วล่ะเพราะคนในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านเขาก็ได้ถ่ายได้นั่นเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดในส่วนนั้น เนาะ เมื่อกี้ลูกแม็กก็ขึ้นประเด็นนี้แต่แม่ยังไม่ได้เข้าไปฟัง แต่ว่าถ้าบอกว่าที่ช่องธนดลถูกสั่งไม่ให้ถ่ายคลิป ไลฟ์สดเพราะว่าเนื่องจากว่ามันบังคนที่มาดูลูกหญิงในช่วง check sound อันนี้ก็ แม่ไปดูช่องลูก แม็กเขาก็พูดมาอยู่ว่า FC ก็ฝากมา ให้วงรับไปพิจารณาว่าเอ้ยให้หมู่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านเอาพิจารณาแน่ว่ามันบังคนเบิงจังสิแม่ค่ะ แต่ก็เข้าทางเขาละเพราะเขาก็คงคิดอยู่ว่าจะทำยังไงที่เขาจะได้ไลฟ์สดอยู่ช่องเดียว ซึ่งมันก็ตรงความต้องการเขาพอดีเขาก็จัดการไปมันก็ ยุติไป คือเอาตรงๆเท่าที่แม่ดูคอมเมนต์นี่แม่วิพากษ์วิจารณ์จากคอมเมนต์ของลูกๆเพราะว่าแม่ไม่ได้ไปดูในช่องเขามาแล้วแม่ไม่ได้ไปดูเลยแม่ยอมรับ ไม่ได้ไปดูเลยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้รู้ปัญหาหรือรายละเอียดอะไรเพราะว่าดูจากการคอมเมนต์ของลูกๆแค่นั้นล่ะ แล้วก็มาวิเคราะห์และหลายๆคนแม่ก็เชื่อว่าพวกคุณก็เอาความจริงล่ะมาคุยกันในช่องแม่แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ใครเห็นอะไรก็เม้นมาเพราะช่องแม่มันเปิดกว้าง วิพากษ์วิจารณ์ได้หมดนะคะแต่ว่าเราต้องอยู่ในกรอบของข้อกฎหมายหรืออย่าไปทำความเดือดร้อนให้เขา ถ้าเขารู้สึกเสียหายเขารู้สึกเดือดร้อนเขาก็อาจจะดำเนินคดีได้เราก็ต้องระวัง แต่แม่เชื่อว่าในการที่วิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรหรอกเพียงแต่ว่า บางทีเขาก็ต้องการกำลังใจล่ะอยากให้คนย่องนะ แม่ก็คงไม่ได้ย้องใครอะไรไปมากกว่านี้ ถ้าเราเปิดใจถ้าเราแบบไม่ใช่เราไม่เข้าข้างจนเกินไปเราจะเห็นข้อบกพร่อง ของเขา แต่ถ้าพูดแบบมองแบบเขาข้างเนี่ยมันโอ้ยดีไปเลยจ้ะว่ามีอย่าง ดีดีดีและก็ดีดีดีมันก็จะดีดีดีอยู่เช่นนี้ นะลูกทุกคนนะคะ ส่วนประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่แม่อยากจะมาย้ำเตือน ไลฟ์ต่อไปแม่แจกลอตเตอรี่10ใบ นะคะ พยายามเข้ามาให้ได้ลำดับ1 2 3 4 5 6 7 9 10นะคะแล้วแม่จะให้ลูกอ้อมเนี่ยแคปหน้าจอไว้ และจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ ให้คนที่ได้ รายชื่อที่แม่เอ่ยไปให้โทรหาแม่ ทุกคนเพื่อยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของหมายเลขอะไรใครโทรก่อนก็ได้ก่อน ตามที่แม่ระบุหมายความว่าสมมติว่านายก ขอคง หรือนายกบนายเขียดนายปลาหมอปลาไหลช้างม้าวัวควายคือคุณอยู่ในลำดับ10นะ10ท่านแรกเนี่ยถ้าคุณยังไม่ได้ลอตเตอรี่คุณโทรหาแม่ เพื่อยืนยันและแม่ก็จะบอกไปเลยว่า ลำดับที่1หมายเลขตึ๊ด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  คุณต้องโทรเข้ามา 0804956892 และจะให้ลูกกบเป็นคนรับเรื่องไว้ จดแม่จะได้ดำเนินรายการได้เร็วที่สุดถ้ามานั่งจดนั่งจำแม่ต้องพูดเองทั้งหมดมันช้าบางคนเขาก็อยากจะฟังแม่พูดประเด็นอื่นเขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะแจกลอตเตอรี่นะคะแต่ว่า เหมือนคอมเมนต์บอกพารวยยังไงพารวยยังไงอันดับหนึ่งแม่เชื่อว่าแม่ก็พารวยเสียงหัวเราะละวะ อย่างน้อยก็มีเสียงตดเสียงอะไรในการไลฟ์สดนั่นเขาเรียกว่ารวยอารมณ์ขัน พารวยต่อมาก็อาจจะถูกลอตเตอรี่ก็ได้เพราะว่าเราแจกลอตเตอรี่นี่คือแคปชั่นของช่องแม่หญิงพารวยแจกลอตเตอรี่ทุกงวดบางงวดก็แจกไม่เยอะเพราะว่ามันถูกน้อย หรือบางงวดก็อาจจะถูกเยอะเขาก็แจกเยอะเหมือนลูกอ้อมงวดนี้แม่เชื่อว่าเฉพาะลูกอ้อมอ่ะ1,000 2,000ลูกอ้อมประมาณ 3,000 นะแม่ว่า แต่ของแม่หญิงอ่ะ15ใบ17ใบด้วยซ้ำ เฉพาะของแม่หญิง17ใบ 1,700แจกฟรีๆคิดดู ก็เลยแบบว่า มันไม่น้อยมันเยอะอยู่ แต่ก็หวังว่าอยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภกันล่ะ จะได้มีเงินมีกินมีใช้จะได้มีกำลังใจเข้ามาเล่นโซเชียลบางคนเข้ามาเขาก็มีแค่เงินเติมเน็ตแม่ก็เห็นใจนะแม่จึงแบบเฮ้ยเอายังไงดีว่าคุยกับลูกอ้อมเราจะเล่นยังไงวะ คุยกับลูกกบด้วยว่าเราจะช่วยลูกๆยังไง เพื่อให้ลูกๆได้มีรายได้ในการเข้ามาดูไลฟ์สดแม่หญิงจึงมี ความคิดที่จะแจกลอตเตอรี่มากน้อยแจกทุกงวดล่ะ อย่างน้อย5ใบแจกแน่ในแต่ละงวดแต่งวดนี้เยอะ ลูกอ้อม 3,400 ของแม่ 1,700 4,000 เกือบ 5,000 แจกฟรีๆกติกาง่ายๆนะคะถ้าใครได้รับลอตเตอรี่แล้วหลังจากหวยออกส่งให้คุณรีบตรวจทันที ต้องโทรหาแม่หญิงถ้าคุณถูกนะให้โทรหาแม่หญิงก่อน 18 นาฬิกา ถ้าเลย 18 นาฬิกาเราไม่ให้ลอตเตอรี่คุณนะคะ ถ้าถูกเราก็ไปขึ้นเอาเงินมาใช้เองค่ะ ทำไมจึงทำแบบนี้เพื่อให้ทุกคนรักษาผลประโยชน์ตัวเองไม่ใช่ว่าถูกแล้วต้องให้เราประกาศหาเพราะมันมีคนถูกวันที่5และเขาไม่มาเอา มีคนถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวเขาก็ไม่มาเอาเสียเวลาแม่ก็เลยว่างั้น 18 นาฬิกาเลยไปแล้วไม่ให้เลย2นาทีก็ไม่3นาทีก็ไม่คุณต้องโทรก่อน 18 นาฬิกาเท่านั้นคือ 0804956892 เพื่อมายืนยันว่าคุณถูกลอตเตอรี่เลขอะไร แล้วเราจะโอนเงินให้คุณทันที ในกรณีที่ถูกเลขท้าย2ตัว3ตัว คือแม่สามารถสำรองจ่ายได้เลยแต่ถ้าถูกรางวัลที่1 2 3 4 5รางวัลที่2 3 4 5ต้องรอตอนเช้าแม่ต้องค่อยไปขึ้นเงินให้ก่อน แล้วค่อยโอนให้แต่ถ้าเลขท้าย2 3ตัวโอนให้ได้เลยเพราะเงินมันไม่เยอะลูก ส่วนรางวัลที่1นะคะ เราก็รอหวยกันมานานก็หวังว่างวดนี้จะต้องมีใครสักคน ถูกรางวัลที่1 2 3 4 5งวดนี้ แม่ก็หวัง แล้วก็ ถ้าถูกแล้ว รางวัลที่1เจอกันที่กรุงเทพ ที่กองสลาก แต่มีข้อแม้ว่า ต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับให้แม่หญิง ในการเดินทาง นะจ๊ะ สำหรับคนที่ถูกวันที่1เนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ก็มาแจ้งเพื่อทราบว่าไลฟ์ต่อไปอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวแม่ไปนอนก่อน แล้วก็แม่จะแจกลอตเตอรี่ทันที10ใบส่วนจะขึ้นประเด็นอะไรแม่คิดว่าแม่จะพูดประเด็นมรดกแห่งกรรมแล้วเจอกันนะลูกสวัสดีทุกคนค่ะ